สวัสดีครับ วันนี้มาปะยางรถจักรยานไฟฟ้ากันนะครับ รุ่นนี้เป็นแบบไม่มียางในนะครับ เราก็ต้องใช้ชุดแทงตัวหนอนในการปะนะครับ สั่งออนไลน์ ห้าสิบ บาท รวมส่งประมาณร้อยซื้อแถวบ้าน หนึ่งร้อย สะดวกแบบไหนจัดแบบนั้นครับ ก็ข้อดีของการทำเองก็คือว่าไม่ต้องแบบยกล้อไปร้านนะครับทำเองที่บ้านเลยนะครับ แป๊บเดียวครับ เราเริ่มต้นในการถอดล้อออกมาเช็คก่อนนะครับ ก่อนเช็คก็ต้องเติมลมมันก่อนครับ เติมลมก็ใช้สูบมือนะครับที่มีอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ แล้วก็เติมน้ำลงในกระมังครับ แล้วก็จุ่มล้อลงไปค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะครับ ถ้าตรงไหนมีฟองอากาศขึ้นก็คือเราก็จะเจอรอยรั่วนะครับ เจอแล้วตรงนี้ครับ ก็มาเริ่มปะกันเลยครับ โดยใช้ตัวแทงขยายรูแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ลงไปเป็นตัวแรกครับ เสร็จแล้วเราก็มาดึงตัวหนอน ออกมาใส่ชุดแทงตัวหนอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเหนียวๆนะครับ มีกาวอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ ขั้นตอนใส่ก็จะยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้แรงกันหน่อย พอดึงเข้าแล้วนะครับ ก็ทากาวที่แถมมากับชุดครับ ตัวหนอนดึงยากไปหน่อยครับ ลมหมดครับ ก็เติมลมกันหน่อยครับ ครับ พอดึงออกมาแล้วก็รีบแทงตัวหนอนเข้าไปนะครับ ตอนที่มีลมเนี่ยจะทำให้เราแทงง่ายขึ้นนะครับ ตอนดึงออกก็ดึงออกตรงๆครับ นั่นครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้คัตเตอร์ตัดแต่งส่วนที่เกินออกมานะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็เติมลมแล้วก็ประกอบกลับครับ เสร็จแล้วครับ ปะยางแบบแทงตัวหนอนง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ